อาหารทุกชนิดสามารถทำให้เกิดอาการแพ้ได้ แต่อาการส่วนใหญ่มักเชื่อมโยงกับอาหารเหล่านี้ ทุกวันนี้ผู้คนจำนวนมากมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นคนแพ้กลูเตน กลูเตนเป็นโมเลกุลที่มีอยู่ในข้าวสาลี และอย่างที่คุณอาจทราบ ข้าวสาลีถูกใช้ในการผลิตอาหารหลากหลายประเภท ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือขนมปัง ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการทำให้แขกไม่พอใจ เราต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมีตัวเลือกปราศจากกลูเตนสำหรับขนมปังที่คุณเสนอให้แขกของคุณ รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่ทำจากข้าวสาลีด้วย ปลา ปลาอย่างปลาทูน่า ฮาลิบัต และแซลมอน เป็นปลาที่มีประวัติการแพ้ที่เกี่ยวข้องกับปลามากที่สุด อาการแพ้ปลาอาจจะรวมถึงการเป็นลมพิษ บวมที่ริมฝีปาก อาการชาที่คอและปาก คันตามผิวหนังผื่นขึ้น อาการทางเดินอาหาร และท้องอืด Dairy Product ผลิตภัณฑ์นม เช่น นมวัว และผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของนม อาจเป็นสาเหตุของการแพ้แลคโตส และการแพ้นม ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องถามแขกแต่ละคนว่าพวกเขาแพ้แลคโตสหรือไม่ในระหว่างที่บริการอาหารเช้า แต่ก็ควรทราบอยู่นะครับ โซย่า ถั่วเหลือง ถั่วเหลือง และผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง เช่น อาหารมังสวิรัติ หรือนมถั่วเหลือง อาจทำให้เกิดอาการที่เป็นอันตรายกับแขกของคุณได้ เป็นการดีเสมอที่จะตรวจสอบให้แน่ใจว่าแขกได้ตระหนักถึงองค์ประกอบของอาหารเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา การแพ้ถั่วได้แก่ อัลมอนด์ เฮเซลนัท วอลนัท ถั่วบราซิล เม็ดมะม่วงหิมพานต์ พีแคน พิสตาชิโอ ถั่วแมคคาเดเมีย และถั่วลิสง ลักษณะอาการอาจหายใจลำบากหรือมีเสียงดัง ลิ้นบวม หรือว่าแน่นในลำคอ มีปัญหาในการพูดหรือเสียงแหบ หายใจมีเสียงหวีดหรือไอต่อเนื่อง อาการวิงเวียนศีรษะเรื้อรัง หรืออาจจะซีดจางในเด็กเล็ก Product from the sea อาหารทะเล ผู้คนในเอเชียกำลังเพิ่มจำนวนมากขึ้นที่มีอาการแพ้อาหารทะเล เช่น หอยแมลงภู่ หอยนางรม หอยทาก ปลาหมึก และนอกจากนี้ก็ยังมีกุ้ง เช่นพวกกุ้ง ปู กุ้งก้ามกราม และกั้ง อาการแพ้หอยอาจรวมถึงอาการคันหรือผื่นแดง บวมที่ริมฝีปาก ลิ้นและลำคอ หรือส่วนต่างๆของร่างกาย คัดจมูกหรือหายใจลำบาก ปวดท้อง ทำให้เกิดอาการท้องร่วง และอาจอาเจียน ดังนั้นเมื่อในจานมีอาหารทะเล ให้ถามแขกก่อนเสมอว่าพวกเขามีอาการแพ้หรือไม่ไข่หรือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไข่ อาจทำให้เกิดปัญหาทางเดินอาหารเช่นปวดท้อง ปฏิกิริยาทางผิวหนัง เช่น ลมพิษหรือผื่น ปัญหาระบบทางเดินหายใจ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะตามมาจากการแพ้ นั่นคือถามแขกว่าแขกแพ้อาหารชนิดไหนไหม นอกจากนี้มีร้านอาหารจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับส่วนประกอบของอาหาร โดยมีไอคอนที่ง่ายต่อการระบุในเมนู นั่นยิ่งช่วยได้มากเลยนะครับเพียงพยายามจำไว้เสมอว่าส่วนผสมใดที่อาจนำไปสู่การแพ้ และอย่าลืมถามแขกเสมอว่าพวกเขามีอาการแพ้หรือไม่ ก่อนที่จะสั่งอาหารจานนั้น ง่ายๆแค่นี้เอง